สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ถั่วลันเตามา <coughs> ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะจะทำเมนูอะไรดี ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าผมจะทำเมนู ถั่วลันเตาผัดกุ้งคลีนราดข้าวไรซ์เบอร์รี่เช่นเดิมครับ จะทำยังไงกันนั้นเราไปดูกันเลยครับเพื่อนก่อนอื่นผมก็จะ หั่นถั่วลันเตาโดยการตัดหัวตัดหาง ก่อนครับลอกอ่าไส้ออกก่อน แล้วก็หั่นแครอทไว้เพื่อเล่นสี ผมจะหั่นเป็นเส้นๆไว้ครับเพื่อนๆ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วแครอทกับถั่วลันเตา ก็ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ เอาถั่วลันเตากับแครอทไปลวกน้ำให้พอสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พักไว้พร้อมกุ้ง แล้วก็สับกระเทียมให้ละเอียดครับเพื่อนๆ เพื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนอีกครั้งหนึ่ง ผมจะใส่น้ำมันรำข้าวครับเพื่อนสำหรับคนที่ไม่ทานน้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้หอมตามด้วยถั่วลันเตากับกุ้งกับแครอทลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยผงคลีนเหมือนเดิมครับ แล้วก็น้ำมันหอยที่ โซเดียมต่ำ แล้วก็ตามด้วยผงหญ้าหวานเพื่อเล่นเพื่อรสชาติคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกพักหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำเพื่อเล่นสีครับผัดสักพักหนึ่งตักใส่จานได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับผัดถั่วลันเตา ใส่กุ้งคลีนราดข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับเมนู ผัด ถั่วลันเตาใส่กุ้งคลีนราดข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเพื่อนๆเมนูนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ก็คือ ไม่มีโซเดียมไม่มีน้ำตาลและไม่มีไขมันทรานจากไขมันทั่วไปที่เพื่อนๆที่ไม่สามารถทานกันได้ ประโยชน์อีกอย่างทางหนึ่งคือข้าวไรซ์เบอร์รี่สำหรับคนลดน้ำหนักคุมน้ำหนักได้ครับส่วนกุ้งเพื่อนๆจะได้โปรตีนจากกุ้งนี้ทั้งหมด ยี่สิบ กรัมเพราะผมใช้กุ้งประมาณ เก้าตัวครับเพื่อนๆตีสักร้อยกรัมแล้วกัน อ่านั่นก็คือเมนูผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งคลีนราดข้าวไรซ์เบอร์รี่หากว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ